นี่นะคะเราก็จะ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะแล้วก็ช่องแม่บุญถินกกอกนะฮะ
เก็บตรงนี้นะคะ
ภารกิจเช้านี้นะเราก็ จะเก็บนะฮะ
นี่นะคะเราก็จะช่วยกันเก็บตรงนี้นะคะ
ของใช้นะครับ ของในครัวของเราเนาะนะครับเข้าไปไว้ในห้องนะฮะ
เนื่องจากว่า
เนื่องจากว่า
คือเอาไปกินตามทางเนาะค่อย
อันไหนอ๋อใช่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 
เพราะว่าติบข้าวค่อยเอามาจากบ้านเด้แต่ว่ามันที่
โอเคอันนี้กระติบข้าวส่วนตัวมาจากบ้านโอเค
อืมมันขี้ร้ายแล้วนั่นมัน
ก็เอาไปเอาไปกินตามทางเด็
แมน
อันนี้ของฮันนี่อันนี้ก็กลัวจะ เพื่อนยังไม่ได้กินนะคะ
เรามาช่วยกันเก็บ
ย้ำจกหนาวข่าวโลก
ฮะก่อนนก เอ่อเออนกก็ไปรองรับตรงนู้นก็ได้จะได้ไม่ต้องเดินเยอะ
ไปทางนี้
เอาไปกินที่บ้านนะคะติบข้าวเรา อืมซื้อถ่ายให้แล้วเนาะ
วาง
อันนี้วางบนครกก็ได้ป่ะนกเนี่ยอันนี้วางบนครกก็ได้จะได้ไม่ต้องวางบน
แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
พอแล้วมั่งเสือ
อืม ไม่เราต้องคว่ำเตียงไม่งั้นหมาจะมานอนใช่
ไปโลด ไปโลด ไปโลดเอาไปให้หมดเลย
อืมแล้วก็เราคว่ำเตียงยกขึ้นเลยหมาจะได้ไม่ขึ้นไปนอน
ใช่ตะแคงไว้อะ
ใช่ถูกต้องครับผม พี่เสือเคยมีประสบการณ์แล้ว
แล้ว
เอาแคร่ตั้งไว้หน้าบ้าน
อ๋อที่บ้านใช่ไหม เออ
ตื่นเช้ามาโอ้โหนอนกันสี่ตัว เพราะฉะนั้นต้องเก็บให้หมด
เพราะว่าน้องๆก็จะได้มาอยู่ดิ น้องๆมาอยู่แล้วมันก็จะออกส่งกลิ่นดิ
อืมใช่
ส่งกลิ่นเวลาเราทำกับข้าว
ถูกต้องครับ
อันนี้มันเดี๋ยวจะไปให้ไก่
ไปทิ้งเลยทิ้งเลย
มันจะไปให้ไก่แถวแถวบ้าน
อันนี้แจ่วใครเหมือนคุ้นๆแล้วเนี่ย
คุณกิ
ที่เรากินเมื่อวานใช่ไหม
เออ ใช่ เรากินเมื่อวานนะ
หนาว คงจะไปอีกหลายวันใช่ไหม
เอ๊ะผ้าเช็ดโต๊ะไปไหนอะบ่าวนกนั่นน่ะบ่าวนกไอพี่น่ะ โอเค
ที่ไปหลายวันเหรอจ๊ะ โอ้ยนะ
เพลงใช่ไหมที่พูดเนี่ย
ใช่เพลงเพลงที่ไปหลายวันเออ
เพลงที่ไปหลายวัน
โอ้ยเนาะ
กล่องข้าวก็เอาเข้าไปดู
เอาข้าวเอาข้าว
เสือเอาไว้ตรงนี้หน่อยตะปูของลุง
นี่อะไร ตะปู
จะได้ผักกระเจียว
ระวังไอ้นั่นนะ
น่ากินมาก
ระวังเสี้ยน
อันนี้เหรอไม่เอาไปหรอเนาะ
อันนี้ให้น้องหมาให้แล้วเนี่ยไก่มันสองวันแล้ว ไก่ให้น้องหมาเลยไหมบุญถิน มันสองวันแล้วไม่มีใครกิน
อะไรเออลงมาลงมา
อืมให้เขากินเลย
มาเคลียร์ให้น้องเลย
ให้น้องกินเลย
มาจะจัดการ
เอฟซีตรงเนี่ย
อืมนี่อยากนี่จัดการ
เอาติดตามว่าหอมบ่
การให้น้องๆมันอะไรในถ้วยในชามน่ะออกมาให้หมดเลย
อืม
อันนี้กินได้อยู่
ข้าวเช้าเลย
อะไร
เดี๋ยวไม่เอาค่อยก็จะห่อไปกิน
เออก็ห่อไปกินตามทางเออ
อันนั้นห่อไปก็ได้เออไอไอหมูห่อไปกินตามทาง
อืมมันคืออะไรเออ
มันมีถุงอยู่นะแม่มีถุง
เออถ้ามีถุงก็เอามาไอ้ส้มผักเสี้ยนนี่ไม่มีใครกินก็ป้านี่ก็กินไปเลยถ้าไม่กินก็เอาไป อันนี้ก็หมกหน่อไม้ห่อหมกเมื่อเช้านี้เพราะว่าเอา
เออ
มันกินได้อยู่
นั่นนั่นนั่นกำลังหิวพอดีนั่นน่ะ
มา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 
ไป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 กินกับยาฮันนี่ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มาเร็วเร็วเร็วเรามากินกัน
ถุงนะ ใช้แล้วถุงใส่
เรามากินกัน
จะเอาไอ้ของแห้งนี่ไปวางที่
อ๋อถุงใช่ไหม
บ้านนี้
นะ
ใครเก็บถุงบ้างเมื่อกี้ใครเห็นถุง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะนี่
โอเคนั่นแหละ เดี๋ยวเอาน้ำน้ำน้ำมาให้
ก็เก็บของนะคะเก็บของเข้าไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
อ่ะไม่รู้น้ำใครเนี่ย
อ่าสวัสดีค่ะอยู่กับนี่ซีกกอกนะคะนี่ค่ะ
เปิดถุงเลยบอก
ไม่แล้วเอา
อ่ะมามามา
เอาพริกใส่แล้วไปกินนี่แล้วใครอยากก็กิน
มาเร็วเร็ว อ่าน้องๆมานี่มานี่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 มานี่มานี่
มุดจังเลยมุด
มานี่มาเอามุดเห็นไหม
มันชอบจองที่ไงเจ้าดำตัวเนี้ยมันชอบจองที่
เอามานี่มานี่เดี๋ยวจะ
กินเดินทางได้ไหม
ไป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 กินทางโน้น
กินก่อนกินเดินทางไปเผื่อมีหิว
มามาทางนี้อ่ะ มาเร็วเร็วเร็ว
เผื่อไม่กินก็เอาไปให้คนไอ้แถวแถวนั้นแหละ
มาเร็วเร็วเร็ว
เอาหมดนี่แหละนะกินเอา
เรานี่แหละจะหิวเอง
มาเร็วเร็วเร็ว
เพราะว่าอาหารก็เป็น
ไปทิ้งเลยก็เอา
หิวแล้ว
คือว่าอาหารอย่างดีนะนะอย่าทิ้ง
หิวแล้วนะคะ
เออ
ของกินเนาะทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเราจะคลุกข้าวนะคะคลุกข้าวก่อนนะคะคลุกข้าวเนาะ
ไม่เอาไปแล้วไอ้นั้นเอาแค่นี้พอเนาะเสือ
เอาเฉพาะของทอดพอแล้ว
นี่เลยนะคะ
ไอ้นี่ก็เอาไว้ให้
นั่นแหละเอาแค่ของทอดห่อไปกินกลางทาง
เลยนี่เลย แล้วหิวแล้ว
ถุงยางค่อยไปอยู่ไหนแล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว
เอาไว้อยู่ก็หายแล้ว
ตอนนี้ก็ต้องเคลียร์นะทุกอย่างนะฮะที่เป็น นะของกินของใช้นะฮะเพราะว่า
เดี๋ยวจะเอาไป เก็บก่อนเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน
พูดแล้วก็เศร้าเนาะนะครับ เรากำลังจะเดินทางนะครับกลับกกอกกันแล้วนะฮะเนื่องจากว่า
เจ๊ก็พอละถุงงามๆถุง
ที่นี่นะลุงกับป้าไม่อยู่นะมันก็เงียบเหงานะทุกคนนะ
แม่ทินหอไปกินน้ำทางโลดอาหารแห้งนั่น
เราก็คิดว่า ไปรวมตัวกันอยู่ที่กกอกก่อนนะฮะ
เอาแล้ว แต่อันมกหน่อไม้หน่อมันยังไม่ได้เอาเด้
อีกไม่กี่วันนะฮะ การเคลื่อนย้ายองค์ปู่ก็จะนะ เดินทางมาแล้วนะนะวันนั้นนะพวกเราก็คงจะได้ร่วมนะครับ เดินทางมาพร้อมกันนะทั้งหมดนะเพื่อย้ายองค์ปู่นะครับจากที่กกอกมาที่ ที่นาโคกหนองนาของลุงพลนะฮะ ซึ่งเรามองว่านะลุง
แล้วข้าวกินอันนี้ของคอย
ก็ นะเองลุงเองก็คงจะนะครับอยากให้ทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไป
เคลียร์ของก่อน
ด้วยดีอย่างรวดเร็วนะครับผมนะ ก็ขอให้สถานที่แห่งนี้นะครับนะจงเป็นที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อน ล้างกระมังก่อน
นะศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ล้างกระมังจะขมให้
สร้างความเจริญนะสร้างความ
ฮะ เออเดี๋ยวอันนี้คลุกให้ข้าวนะคะ
สุขนะฮะสร้าง งานสร้างอาชีพให้กับ ผู้คนในชุมชนนะฮะ ต่อไปในอนาคตก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะเกิดขึ้นนะในรอบๆนะหลายหมู่บ้านนะแถวๆนี้นะ
น้ำก็เทล้าง
ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจำปาดงนะฮะที่
ไปทางด้านหน้า
นู่นไปทางนู้น
ทางลุงได้ขออนุญาตนะที่จะ
ถังใหญ่สีฟ้าเยอะเต็มเลยเนาะ
ขอเลขบ้านเลขที่เนาะนะจะขึ้นกับหมู่บ้านจำปาดงนะก็มีจำปาดงเหนือด้วยนะแล้วก็มีกุดเรือคำแล้วก็มีห้วยน้ำเที่ยงนะ
ทางเนี้ย น้ำฝน น้ำฝน
สี่หมู่บ้านนะที่อยู่รอบๆนะที่นาของคุณลุงตรงนี้นะครับผม
โอ้ย ลูกๆฉันหิว เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะ
นะก็อย่าลืมให้กำลังใจพวกเรานะไม่ว่าจะเป็น ช่องเล็กๆนะฮะช่องกลางๆหรือว่าช่องใหญ่นะช่วยกันรับชมคลิปนะช่วยกันดูโฆษณานะฮะแล้วก็
คือบอกเอาให้มันซะ
อย่าลืมสนับสนุนสินค้านะในเครือบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดที่พีสกินครีมบำรุงผิวหน้าเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะเซรั่มบำรุงผิวนะแล้วก็ซีบัคทอนพลัสเบต้ากลูแคนนะฮะ
แล้วเรามามาเขาทุ่มนุ่มนั้นเลย
ผ่านช่องนะทุกๆช่องนะฮะ ติดต่อหาแอดมินนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะฮะแล้วก็ระบุว่าอยากจะช่วยอุดหนุนช่องไหนนะฮะโอ้ยดูดูดู นะเจ้าตัวป่วนนะฮะทั้งหลายนะฮะอ้าว
เจ้าตัวปวด
อ้าวอ้าวตามยาฮันนี่ใหญ่แล้วเอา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 
นี่นะ
ไม่เอาอันนี้ไปอันนั้นให้มันซะ
<laughs>
ป้าก็เหลือแต่ป้าฮันนี่มันก็วิ่ง
เขาจะไปเอาไปละ
โอ้ย
ไล่ล่ะ
นี่นะฮะ โอ้อ้าวอ้าว
เอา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 กินก่อนกินก่อนกินก่อน
จะแย่งกันทำไมของกินเยอะแยะ
เอากินก่อนกินก่อนอ่ะ
ของกินเยอะแยะจะแย่งกันทำไมฮะ
อ่ะกินก่อนกินก่อนกินก่อนอ่ะ
กินไปกินไปกินไปอย่าแย่งกัน
อ่ะกินก่อนกินก่อน
ให้เลยเนาะอันนี้นะ
เออเดี๋ยวเคยเทให้ทีนี้
โอ้ยนะฮะ
ที่คลุกกับข้าว
ก็ตอนนี้นะก็จะมีเพียงยาฮันนี่นะฮะที่ยังคงอยู่
เทใส่หยัง
เทใส่ที่คลุกกับข้าวนะ
นะครับ ยาฮันนี่ก็จะมานะฮะวัน
อ่ะ
มันสิล่างให้มันเสร็จไง
วันละสองสามครั้งนะอาจจะแวะมาเนาะเพื่อมาดูแลนะฮะมาแอบ
นี่ไง
แอบมองนะความเรียบร้อยนะฮะ ที่นี่นะฮะแล้วก็
นี่เลยเอาข้าว
เป็นห่วงไอ้เจ้าสามสี่ตัวที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เอฟ ซี นะฮะก็ถือว่า
ใช่นี่ค่ะ เอาข้าวนะคะ
ขอบคุณยาฮันนี่เนาะนะครับที่
นี่
นะทำหน้าที่นะครับในการที่จะเป็น
อ่ะ
แม่บ้าน
เอา เห็นไหม
เห็นนะเห็นเป็นแม่บ้านเป็นภารโรงนะระหว่างที่ไม่มีใครอยู่ที่นี่นั่นเองเนาะนะครับ
อ่านี่นะคะ นี่นะคะไส้กรอกนะคะเราก็ทอดมาเรียบร้อยเพื่อ
ครับ
ให้เขากินให้มันอิ่มนะคะเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็แบ่งนะคะ แบ่งเผื่อไว้ตอน กลางวันด้วยนะคะ
อืม
นะคะเขาไม่ให้เขากิน
ครับผมอ่ะ
ทีเดียวนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมทั้งช่องฮันนี่สีกกอกเสื้อผ้าไปแล้วก็แม่บุญถิ่นกกอกนะครับ
อ่านี่นะคะ